เรามาดูหลักฐานบ้านช่องของคนวันอาทิตย์เดือนมิถุนายนนะคะ หลักฐานบ้านช่องเป็นยังไง น่าอยู่ไหม มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือเปล่า หลักฐานบ้านช่องเหรอ เดี๋ยวก็ไปนู่นเดี๋ยวก็มานี่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่เนาะ เป็นคน ต้องเดินทางบ่อยๆเดินทางไปมาบ่อยๆเอาขอขยายความหน่อยค่ะ หลักฐานบ้านช่องของคนวันอาทิตย์เดือนมิถุนายนนี้เนาะ เป็นยังไงบ้าง หลักฐานบ้านช่องเหรอ ตัวนี้คือ อาชีพการงานหรือผู้ใหญ่ ตัวนี้คือเราเป็นหลักอะเราเป็นหลักของคนในบ้านเราเป็นหลัก ทำมาหากินประกอบอาชีพของคนเป็นหลักในบ้าน คอยดูแลลูก ดูแลครอบครัว ดูแลบริวาร สมมุติว่าบางทีเราก็เป็นหัวหน้าในสำนักงานแบบเนี้ย หัวหน้าในสำนักงาน หัวหน้าใน บริษัทห้างร้านต่างๆแล้วก็ ต้องทำงานไปโน่นมานี่คือ บริหารจัดการทุกๆอย่าง เพื่อดูแลบริวารดูแลคนในครอบครัวคนในองค์กรต่างๆอันนี้คือ หลักฐานบ้านช่องเนาะของคนวันอาทิตย์ค่ะ